สวัสดีครับ อยู่กับผมโอม วันนี้ผมจะมาเล่นเกมคล้ายๆเกมตัวอ่อนอะไรครับ ไม่รู้นะว่ามันเรียกเกมว่าอะไร ถ้ามีโฆษณามาผมจะหยุดคลิปแป๊บเดียวครับผมนี่ผมมีชุดก่อเต็มเลย ผมแอบเล่นไปแล้วไม่บอกท่านผู้ชมหรอก ต้องเล่นก่อนสิครับไม่งั้นจะรู้ได้ไงว่ามันเล่นยังไง ใช่ครับ ผมก็แอบเล่นไป ก็ไม่ได้เสียอะไรมากนะครับ ก่อนนี้เป็นชุดก่อนที่ผมเล่นมันได้นานแล้วที่จริงนะผมเล่นมันได้นานละกะจังหวะอะไรไม่ถูกแล้วเนี่ย <laughs> ก็จะประมาณนี้นะครับแต่เหลือดับด่าน ผมว่าผมเสือดีกว่า
โปรดทราบ หยุดเล่น
ก็เมื่อกี้โฆษณาครับ ผมเมื่อกี้ครับมาต่อเลย ไปด่านต่อไปนะครับ ประมาณนี้ โอ้เฮ้อโอ้เฮ้ยโอ้เฮ้ยโดนรัวเลยครับผมเฮ้ยโอ้โหผมว่านะคลิปนี้สั้นครับผมเพราะผมว่าเล่นด่านนี้ให้จบเลยไหมแล้วก็หยุดหรือว่าผมเล่นด่านนี้ให้จบแล้วก็หยุดดีกว่าครับครับหยิบใส่ผมหยิบใส่เครื่องบินละได้เวลาบินนั่นละครับโอ้ยไม่ใช่บินชนมันเป็นแรงอะไรล่ะครับ ก็โฆษณาครับ ต่อครับต่อ ก็ต่อไปนะครับผมจะเล่นได้ถึงได้ขากบไม่ได้เลยผมจะซื้อขากบไม่ได้เลยวันนี้มันชุดก็ธรรมดาแล้วผมจะเล่นได้ถึงกบเลยมีกบอยู่นะครับมันมีหลายชุดเกาะเกมเนี้ยก็จะมีความแน่นหนาที่แตกต่างกันไปใช่ไหมครับก็ใช่แล้วครับผมถ้ามีใครคอมเมนต์หรือยังไงก็คอมเมนต์มาได้ครับผมเดี๋ยวผมจะตอบให้ในใต้ล่างคลิปลบชอบชอบโอเคปุ๊บหอบ